สวัสดีจากแม่ชุชอบชวนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ถึงแม้จะมีเมฆหมอกอยู่บ้างนะคะ บนท้องฟ้าลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงค่ะ ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ ข้างนอกมีแดดแต่ว่าหนาวค่ะ รู้สึกว่าอุณหภูมิจะต่ำแม้แต่ มีแดดสวยงามแบบนี้ก็ตามนะคะ วันนี้แม่ชุมาทักทายกับเพื่อนๆ มาชวนเพื่อนๆมาดูสวนริมหน้าต่างของเรานะคะ เป็นต้นไม้อิ่มน้ำริมหน้าต่างที่แม่ชุปลูกไว้นะคะ นี่เลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวของอังกฤษนะคะ ออกไปทำสวนข้างนอกไม่ได้ อันนี้ก็มาจัดเป็นงานอดิเรกทำสวนน้อยๆ ไม้อิ่มน้ำ ในบริเวณในบ้านในทุกที่ที่เราจะวางได้ส่วนมากก็จะเป็นริมหน้าต่าง หน้าต่างตรงนี้จะเป็นหน้าต่างของห้องซักล้างนะคะ ก็จะมีแสงแดดแบบเต็มที่เลยค่ะ ครึ่งวันค่อนวันเลยนะคะ ก็จะมี ต้นไม้อิ่มน้ำที่ เราสะสมไว้ แล้วก็บางอันก็ซื้อมาใหม่นะคะ บางตัวก็ซื้อมาใหม่ บางตัวก็ที่สะสมไว้แล้ว แล้วก็เอาเข้ามาจากข้างนอกนะคะ เพราะช่วงหน้าร้อนก็จะเอาไว้ข้างนอก แต่พอ อุณหภูมิข้างนอกต่ำเราก็จะเอาเก็บเข้ามาในบ้านมาวาง เนอร์เซอรี่ไว้ก่อนในนี้นะคะ พอถึงหน้าร้อนอีกก็ขนกันออกไปอีกค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีวิธีไหนที่ว่าไม่ต้องขนเข้าขนออกนะคะ มันเราชอบนะคะ เราก็ไม่อยากจะให้มัน <coughs> เจอความหนาวแล้วก็ ไม่รอดนะคะ หน้าหนาวถึงจะไว้ในบ้านผักก็ไม่รอด บางอย่างก็รอดแต่บางอย่างส่วนมากจะไม่รอดนะคะ เราก็เลยสงสารก็เอาเข้ามาเก็บความรัก การปลูกของเรานะคะ มาเก็บไว้ข้างใน ก็ดูแลง่ายขึ้น เช้ามาเย็นมา เวลาว่างๆก็เดินมานั่งดูนั่งชมเด็ดนู่นนิดนี่หน่อยนะคะ เป็นงานอดิเรกที่ว่าคลายเครียดนะคะ หน้าหนาวที่นี่ก็รู้สึกว่าจะ มองไปตรงไหนก็ไม่ค่อยจะสดชื่นนะคะ บางวันอาทิตย์หนึ่งก็จะได้เห็นแสงแดดสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่ส่วนมากก็จะ หนาวลมแล้วก็ฟ้าก็สีเทาอึมครึมอึมครึมมองไปตรงไหนก็ต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีใบไม้นะคะ ก็จะต้องหาสำหรับตัวเราแล้วนะคะ เป็นคนชอบทำสวนอยู่แล้ว ก็จะหาอะไรที่มันทำได้ในบ้านแบบนี้นะคะ มา <laughs> มาเติมใจค่ะ ในช่วงที่ว่าออกข้างนอกไม่ได้นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกหน้าต่างอีกด้านหนึ่งนะคะ หน้าต่างนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นย้อนแสงนิดนึงก็จะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ พระอาทิตย์เข้ากลีบเมฆไปแล้ว บริเวณนี้ก็จะมีน้อยกว่า เพราะว่าหน้าต่างตรงนี้จะเล็กกว่านะคะ ก็จะปลูกบางอันก็เป็นการ propagation นะคะ เป็นการ ชำเหมือนอย่างอันนี้นะคะ เนี่ยจะชำไว้ ชำแบบใส่ขวดน้ำเล็กๆนะคะ เป็นพืชอิ่มน้ำ แต่ว่าเป็นการทดลองของเรานะคะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิว แล้วก็ close up ให้เพื่อนๆดูว่าการชำแบบ พืชอิ่มน้ำ ชำในน้ำก็ได้นะคะ ก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แต่วันนี้จะให้ดูแบบรวมๆก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ ลิ้นมังกรไหมบ้านเราเรียกลิ้นมังกรไหมคะ เราก็ลองชำมันก็ติดนะคะ ชำแล้วก็ติด เพราะว่ามีต้นแม่อยู่ เราก็ตัดมาลองชำดูประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ ถูกใจมากๆเลยนะคะ สวยงาม เราก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ แต่ วันไหนเรา คราวหน้านะคะ อีกวันไหนว่างๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า ชำไม้อิ่มน้ำในน้ำก็สามารถออกรากได้นะคะ แดดออกอีกแล้วข้างนอก คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ